สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับช่องเอมมี่chanel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม The Sims กัน เห็นไหม เห็นกันไหมคะน้องๆ ก็จะมาเดิด The Sims นะ แต่ว่าการเดิด The Sims ของเรานะคะ ตอนนี้นะคะมันยังไม่เคลื่อนไหวค่ะ นี่นะคะมันก็ยังดาวน์โหลดอยู่เนาะ โอเค เราก็กดเข้าไปเลยนะคะ โอเค เสร็จแล้วเราก็เล่นตาที่หนึ่งนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ เล่นว่า คำว่าเล่นตาที่หนึ่งนะคะ มันจะให้เราตามนะคะ โอเค เราก็ตามไปเลยนะคะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ
ไก่น่ะปีกไก่ฮีไก่ ปีกไก่ก็สิออกนั่นล่ะ
ยูฮู นี่เธอ โอเค พอเราเล่นอันนี้เสร็จพี่ขอ หยุดเลยนะคะ โอเค แล้วก็มาเอาใส่สมุดของเพื่อนเรานะคะ แล้วก็รอให้เพื่อนเราเข้ามานะ กินเร็วมาก บ๊ายบายนะคะ
ดวงใจพี่ล